ป๊าด
เบิ่งมันม่วงพี่น้อง
เหง้าบักใหญ่เลยพู้นน่ะ แต่หัวล้วนล้วนเดะนี่พี่น้อง อืม
พี่น้องยายสีฝานนั่นมันข้าวก่ำเฮ็ดของหวาน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าสีงามๆ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายสิพาเฮ็ดมันข้าวก่ำเฮ็ดของหวานเด้อพี่น้อง ยายไปขุดมา อั่น แต่คลิปนั่นล่ะจ้า ยายเฮ็ด ยายสิเฮ็ดของหวานบัดทีนี้ เราเอามาล้างทำความสะอาดก่อนจ้า ล้างฝานเปลือกออก แล้วก็ มาฝานเป็นชิ้นแบบนี้ มันนี่เพิ่นสิเป็นยางเด้อพี่น้อง เพิ่นจะมียาง มันข้าวก่ำทาง ทางนี้เอิ้นมันข้าวก่ำก็สิเอิ้นคือกันเนาะจ้า แล้วแต่ พื้นที่เอิ้นบ่คือกัน เอามาเฮ็ด เป็นชิ้นแบบนี้ล่ะจ้า เราก็สิเอาไปต้มล้างอันนี้ ล้างน้ำเพิ่นสิเป็นยางยางเดะพี่น้อง มันนี่สิเป็นยาง ล้างซะก่อนเราจั่งไปต้ม ยายฝานแล้ว แล้วยายก็สิเอามาล้างแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ล้างจักสามน้ำ ยาง ยางเหนียวให้ยางเหนียวออกแหมพี่น้อง มันนี่สิเป็นยางเหนียวเหนียว
ยายข้างหม้อเดือดแล้วยายก็สิเทมันลงเด้อพี่น้อง เอาเกลือใส่จักหน่อยพี่น้อง มันจะไปตัดกับหวานกับน้ำตาล
ต้มจนกว่ามันเราจะสุกเด้อจ้า ประมาณยี่สิบนาทีล่ะ จนมันเราเปื่อย
ต้มมันสุกแล้วพี่น้องเราก็เอาน้ำตาลใส่ ตาลครึ่งโล
มันเปื่อยแล้วเราก็เอาน้ำตาลใส่พี่น้อง เอากะทิใส่ตามลงไปจ้า มันนี่เพิ่นจะมีรสชาติเหนียวหนึบเด้อพี่น้อง รสชาตินี่สิบ่หวานดอก มันจะเป็นมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ เรามาใส่น้ำตาลใส่กะทิเข้าไปก็แซ่บ
สุกแล้วพี่น้อง พร้อมกิน
ต้มมันเราสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อจ้า มากินต้มมันของหวานมันนำยายพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า